โอ้แล้วแม่งลำกูกันพังเลยลำกูกันมันเลยไอ้สัตว์เฮียคนดูอะลำกูเละไอ้สัตว์เอาจริงพี่เขาไม่อะไรหรอกมีแต่แชทนี่แหละลำช็อตก่อนขอซื้อพี่ก็เรียกเฮียอั๋นเออกูก็ไม่ได้ก็กูก็บอกอยู่ว่ากูก็ไม่ได้รับรู้ด้วยหรอกพี่ด่าคือ ไอ ซี ล้วนๆเขาไม่ขายรถให้ไงใน TikTok ลำกูเละสิ่งที่น่ากลัวกว่าเฮียก็ครัวของเฮียนี่แหละเอาพี่ต๊อดมาซวยด้วยจำได้ตอนเลเบลกะสูบเออไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมล่ะกูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยว่าในเมืองเรียกกันเรียกกันเฮียอ่านหรือเรียกเฮียโอกิไอ้เหี้ยกูไม่รู้ด้วยนะกูบอกเลยกูรู้แค่ว่าตอนนั้นมาแนะนำให้กูรู้จักกูก็เออนึกว่าเขาแบบว่าใช้ชื่อนี้เป็นชื่อใน ไอ ซี กูไม่ได้รับรู้ด้วยหรอกไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ด้วยอ่ะโอ้โหแล้วแม่งลำกูกันพังเลยลำกูกันมันเลยไอ้สัตว์เหี้ยคนดูอะลำกูเละไอ้สัตว์ใส่กูเละใส่กูพังเด้เอาจริงพี่เขาไม่อะไรหรอกมีแต่แชทนี่แหละลำช็อตก่อนขอซื้อพี่ก็เรียกเฮียอั๋นเออกูก็ไม่ได้ก็กูก็บอกอยู่ว่ากูก็ไม่ได้รับรู้ด้วยหรอกเขาเรียกเข้าประชุมเนี่ยเขาเรียกมาทำไมวะเขาประชุมดิสตาร์ปะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในดิสแล้วเนี่ยผมอยู่ในดิสแล้วเนี่ยรอฟังเขาอยู่เนี่ยพี่ด่าคือ ไอ ซี ล้วนๆเขาไม่ขายรถให้ไง เฮ้ยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงในดิสเลยวะ งงนะ
โอเคไหม
อ่ะได้ยินละ
เพราะผมไม่ได้ยินเลย โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงดึงมาเป็นทีละแก๊งนะ
เมื่อรักคือความทุกข์ กับฉันที่มองว่ารัก อาจจะเจ็บบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักรักเธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น โอ้ย เหรอ โอ้ย กูอยู่ห้องไหนเนี่ย โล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  กูอยู่ห้องไหนวะเนี่ย มันดึงมาห้องไหนวะ ไม่ได้ยินเฮียเลย แค่ว่ามันต่อไป ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ ไม่ได้ยินอะไรเลย
ลาไปก่อนนะครับ ยังไงคำพูดวาจาใดไม่สุภาพอะไรยังไง ขออภัยด้วยยังไงพรุ่งนี้เจอกันต่ออีกทีแน่นอน
ครับพรุ่งนี้เช้าๆเลย โอเคครับผมวันนี้วาจาใดไม่สุภาพขออภัยมันที่นี้ด้วยนะครับผมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารอรับชมนะครับ
สิ่
ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เป็นปัญหาที่อุบิเหตุจริงๆทางทีมงานก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆครับแต่ตอนนี้ถ้าปล่อยให้เล่นไปก็ไม่สนุกหรอกนั่นแหละ เดี๋ยวขอแก้ไขดีกว่าพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ้าวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมที่เหลือรอติดตามเพิ่มเติมเลยนะพวกผมก็ยังไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ ขอโทษจริงๆครับผมขออภัยด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกันเลย
ฉันเคยได้ รักเธอ เซิร์ฟโดนยิงเว้ยมาดู
รอประกาศอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมเพราะว่าถ้าเล่นวันนี้เล่นไม่ไหวจริงโดนจริงโดนยิงจ่อแบบไม่พักเลย วันนี้ตลอดตลอดเวลาการเล่นตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ wave แรก wave แรกครับ
ไม่แล้วพวกสตรีมเมอร์มันไม่
ประมาณนี้ก็อยากอยากอยากให้ทุกท่านไปแจ้งกันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับ เนื่องจากดิสดิสมันเข้ามาทั้งหมดแล้วมันมันคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ
กูก็เปิดอะ
มาทั้งหมดแล้วนะครับก็
อันนี้ผม
ยังไง
ต้องขอโทษ
แจ้งด้วย
ผมต้องขอโทษในในในนามในนามของ STAR TOWN แล้วก็ในนามของเซิร์ฟเวอร์ด้วยจริงๆมันมันมีปัญหาในส่วนนี้ผมก็พยายามแก้ไขอย่างทั่วทีที่สุดแล้วแหละ มันได้แค่นี้จริง
นะครับ ยังไงรบกวนเราไปแจ้งคนในแก๊งเราหรืออะไรให้หน่อยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีการชิงทีในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่มันยืดเยื้อนะครับ ที่มันยืดเยื้อจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณเท่าเท่านี้เลยเท่านี้เลย
อ๋อเออแล้วส่วนปัญหานี้ด้วยปัญหาการแจ้งอ่ะ เดี๋ยวเราแจ้งกันมาไว้ได้เลย ส่วนอันไหนที่มันผิดจริงๆอ่ะเดี๋ยวทางแอดมินแล้วก็หลังบ้านเขาจะไปยึดเงินให้
ๆ ตัดให้สมบูรณ์แล้วก็พร้อมเล่นในวันพรุ่งนี้
ใช่
เดี๋ยวเรื่องเรื่องของวันนี้เดี๋ยวจะจะเคลียร์ให้จะเคลียร์ให้จบเลยเรื่องของวันนี้จะเคลียร์ให้จบก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มกันใหม่
แล้วพรุ่งนี้จะจะเริ่มจากสิ่งที่มีโอเคไหม
สอบถามนิดนึงครับเรื่องเงินนี่คือยังไงอะครับอันนี้
ก็นี่แหละก็เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นต่อเล่นต่อจากสิ่งที่มีแต่ว่าไอ้ส่วนในในส่วนที่มีข้อผิดพลาดอะอะไรตัดได้หรือว่าอะไรที่มันมีปัญหาเนี่ยพวกพี่จะตรวจสอบให้ทันที
มีไหม
แล้วก็ตัดเงินแล้วก็พรุ่งนี้ผู้เล่นเล่นได้ตามปกติที่มันเกิดขึ้นเลยครับ
แล้วต่อไป
รวบรวมหลักฐานแล้วส่งมา
เริ่มแบบนี้ไหมครับ
ที่สื่อก็คือ
เริ่มที่ซื้อแลนด์ไหมครับ
น่าจะเป็นเริ่มที่ซื้อแลนด์ครับ น่าจะเป็นเริ่มที่ซื้อแลนด์เหมือนเดิม ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นเริ่มที่ซื้อแลนด์
อ่าต้องบอกอย่างนี้คือเริ่ม fill จากเดิมเข้าใจใช่ไหมเริ่มเริ่มจากเดิม
เริ่ม
แค่เปลี่ยน
เริ่มจากเดิมเลย
ครับ
เริ่มจากเดิมเลยแต่
เปลี่ยนเวลา
แต่แต่บางแต่ด้วยความว่ามันมีตอนเนี้ยมันมี ticket ที่แจ้งเข้ามาเรื่องการงัดตู้แล้ว bug งัดตู้ใช้ bug หรืออะไรบ้าง ถ้าบางถ้าแก๊งไหนที่ใช้แล้วโดนแจ้งขึ้นมานะครับ นายกจะเป็นคนตัดสินเองว่าเฮ้ยเราควรโดนยึดเงินไหมถ้าเราควรถ้าเราเข้าเมืองไปแล้วเงินเราน้อยลงเราไม่ต้องตกใจ นั่นคือแปลว่าเราใช้ bug แล้วมีคนแจ้งเข้ามานะครับ ซึ่งนายกจะตัดสินจากภาพหลักฐานต่างๆ ที่คนแจ้งเข้ามาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยตัวระบบเองด้วยนายกเขาก็จะเช็คข้างหลังนะครับ ว่าจริงไหมเช่นแบบมีแก๊งหนึ่งงัดอยู่แต่อยู่ๆพองัดเสร็จปุ๊บกลายเป็นชื่ออีกแก๊งหนึ่งขึ้นได้แทนอะไรเงี้ย อันนี้มันคือ bug จากตัวระบบ ซึ่งนายกจะเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยทำไมเข้ามาแล้วเงินผมน้อย ยังไงรบกวนเคารพการตัดสินใจของนายก และสภาที่คุมอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ มันอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง แต่ก็อยากให้เข้าใจนะ เพราะว่าคนแม่งเยอะมากครับ คนมันสามสี่ร้อยอ่ะมันมันดูมันดูไม่ทั่วถึงจริงๆครับ สภามีแค่สิบกว่าคนยี่สิบคนเองอะพยายามเต็มที่แล้วนะครับเลยอยากให้เราเคารพการตัดสินใจของนายกและสภาที่ตัดสินด้วยนะครับ
เอาง่ายๆที่วนกูเปิด
เรื่องเรื่องนี้ก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับ ว่าพรุ่งนี้มาปุ๊บเงินลดลงหรืออะไร ให้จำไว้เลยว่าอ่าเราอาจจะมีการใช้บั๊กแล้วมีอีกฝั่งแจ้งเข้ามานะครับ หรือมันผิดพลาดจากตัวระบบที่ทำให้เรา เราไม่ได้เป็นคนงัดแต่อยู่เงินเข้าเราแทนอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องโดนยึดเงินในส่วนนี้นะครับ
อ่าสอบถามเริ่มเริ่มกี่โมงครับพรุ่งนี้
เรื่องเวลาเดี๋ยวรอประกาศอีกทีนะครับ เรื่องเวลารอประกาศอีกที
สอบถามหนะครับในกรณี